วยนะคะมี Chariot เป็นกรกฎนะคะก็จะมีพฤหัสศุกร์กรกฎแค่นั้นนะคะก็จะไม่นะคะก็เรียกว่าณตอนนี้นะคะเขาอาจจะกำลัง สอดส่องคุณอยู่นะคะก็ดูลาดเลาอยู่นะคะอย่างที่บอกนะคะก็จังหวะมานะคะกงล้อโชคชะตามาก็จะเปลี่ยนผ่านอะไรที่ดีขึ้นนะคะหรือไม่ก็มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะที่คุณจะต้อง มีเรื่องที่ เสียใจไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ5ถ้วยนะคะก็จะยังเหลือ2ถ้วยอยู่นะคะ3ถ้วยล้มลงแต่ยังเหลือ2ถ้วยที่รักอยู่ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดนะคะ King of Wands นะคะมาเจอกับ Queen เหรียญนะคะ ก็รู้จักกันจากการทำงานนะคะจะเกี่ยวข้องเรื่องการเงินการงานนะคะทีนี้สิ่งที่เขาคิดนะคะก็ไปทางเขาคิดที่จะยังมั่นคงอยู่นะคะ4ไม้นะคะเขาก็คิดว่าณตอนนี้นะคะอาจจะ คิดถึงลงหลักปักฐานครอบครัวนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นมันอาจจะไม่ได้ smooth นะคะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำให้มี5ถ้วยนะคะณตอนนี้ก็เป็นช่วงพักความสัมพันธ์อยู่นะคะ Hangman นะคะก็มี Chariot นะคะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะอาจจะมีปัญหาไม่ เคลียร์นะคะที่ผ่านมานะคะส่วน Judgment นะครับยิ่ง Judgment ขึ้นมากับ Wheel of Fortune มาทั้ง2ใบเลยค่ะนี่คือเรียกว่าเป็น โชคชะตาล้วนๆเลยค่ะเขา ลิขิตเหวี่ยงมาก็เลยมาเจอกันนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนเป็นเวรกรรมกันนะคะเพราะว่า Judgment นี่คือเป็นลักษณะของคนที่จบไปแล้วก็ได้ค่ะหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือว่าเป็นคนที่มีเวรกรรมร่วมกันชาติก่อนก็เลยมาเจอกันนะช่วงนี้ยังพักความสัมพันธ์อยู่ค่ะแต่ Chariot เนี่ยเขาจะมาถ้าจะกลับมานะคะ กลับมาชดใช้ให้คุณก็ได้นะเพราะ Judgment คือให้เวรกรรมนะคะไปเจออะไรทำอะไรมาก็จะเจอย้อนกลับนะคะ ชาตินี้ไม่ต้องชาติไหนนะคะส่วนนี้นะคะก็7เหรียญถ้ายังคิดจะไปต่อนะคะ7เหรียญก็คือรอ พัฒนานะคะยังดูว่าไปต่อได้ไหมดูผลนะคะว่ามันเป็นไปได้ไหมเขาก็เล็งอยู่นะคะ ก็7เหรียญนานนะคะไม่ช้านะคะต้องเป็นปีค่ะแล้วมี6ดาบนี่6ดาบคือไปต่อค่ะแม้ว่าจะมีปัญหานะคะแต่ว่ามันมีกงล้อโชคชะตามาน่าจะดีขึ้นนะคะก็มี Judgment ผูกไว้อยู่กับ Wheel of Fortune นะเรียกว่าหนีกันไม่พ้นนะคะคู่คุณนะคะ Empress ก็เขาก็หวังว่าคุณจะเป็นแม่นะคะลักษณะของตัวแม่ตัวมัมนะคะเป็นราชินีเลยค่ะ Empress ก็คือเป็นลักษณะของคนที่เขาคิดว่าณตอนนี้นะคะดูแบบดีที่สุด perfect ที่สุดแล้วนะคะก็เลยคิดว่าถึงมีปัญหาไปก็ยังต้องไปต่อนะคะก็ดูว่า สิ่งที่ได้กับผลที่ลงทุนไปนะคะน่าจะโอเคอยู่นะก็จะต้องกลับมาแน่นอนนะแต่ช่วงนี้กำลัง พักรบค่ะพักความสัมพันธ์นะคะเพราะ ก็กำลังคิดอยู่นะคะว่าเอาไงนะมารูปแบบไหนนะคะแต่หนีไม่พ้นนะคะเพราะมี Judgment เนี่ยยังไงเหมือนกับว่าเขาจะต้องกลับมาเพื่อชดใช้ให้คุณนะคะอะไรที่เคยทำไม่ดีไว้ก็ต้องกลับมานะคะจากไพ่รวมเป็นประมาณนี้ค่ะ